อยู่ว่าไม่ทำเหี้ยอะไรไร้ประโยชน์ชิบหาย
เออ ผมอยู่เพื่อจากไป
ไปไหน
ต้นวันหนึ่งไม่มีไม่มีผมแล้วลุงก็คิดถึงผมนะจริง
อยู่ไหนมึงอะ
ครับ
อยู่ไหน
เดี๋ยวลุง
อยู่ไหน
อ่ะพังปะเนี่ยลุง
หนึ่ง
เดี๋ยวครับ
อยู่ไหน เจ
จีไงลุง
มึงอะอยู่ไหน
มันจะไปเลเบล
ตอนนี้อยู่ไหนละ
นี้อยู่บนถนนอยู่กำลังขับรถอยู่
ขับรถสีอะไร อยู่ตรงไหนของถนนน่ะ
ถนนออกนอกเมืองอ่ะ
กูก็อยู่ถนนออกนอกเมืองเหมือนกันกูอยู่ตรงสะพานน่ะ
เกือบเกือบกำลังจะถึงคุกแต่ยัง
ตอนนี้กูอยู่สะพานนะสะพานที่ดักดักช่วงประมาณแหกคุกกันอะ
สะพานใหม่เหรอดอนเมืองใช่ปะ
สะพานเดิมไอสัตว์ไปทำเหี้ยอะไรล่ะ มึงอยู่สะพานไหน
นี่ฮะรถสีน้ำเงิน
เออ ไอ้เหี้ยมึงไปขโมยรถใครมาเนี่ยอูรุส
ไม่เขาให้มา
ไปเรเบลไปเรเบลไปมึงจะไปเรเบลก็ไป ไอ้เหี้ยดูคนอย่างมันมีปัญญาขับรถคันนี้ด้วยเหรอวะไอสัตว์
โหบอกขโมย
เออ รถกูเอาไปไหนอะขายแดกหรือเบื่อมึงอะไอจี
ยังอยู่ยังอยู่
เอ้ยเดี๋ยวลูกมึงอย่าให้รู้ได้จัด
มึงขโมยมาเหรอไอสัตว์
เขาให้มาโอ้โหจะใครจะขโมย
เฮ้ยมาเหี้ยอะไรตะกี้มึงบอกว่าขโมยเลยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกให้ดูเลยแหม
จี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 
เซิร์ฟเรามันไม่เซิร์ฟต่อยเว้ยมึงจะไปติด top เพี้ยอะไรกันเหอะกูไม่ติดอะไอ้เหี้ยกูแค่แบบต่อยสู้ไอ้หลานเหี้ยเนี้ยไอ้ได้ก็พอละ
นึงลุงกำลัง
เนี่ย แต่คนในแก๊งผมอะ ต่อยสู้ไอ้เหี้ยเนี้ยก็ได้ก็พอละ แล้วพวกไอ้ลายอะ
ไม่ลุง เอาละ
อะไรนะ
เอาแล้ว
นอนแล้วแล้วมึงอยู่กับใครน่ะตอนนั้น
ตอนนี้อยู่คนเดียว
แล้วคนอื่นอะ
ไม่รู้ดิไปหมดแล้วมั้ง
ง่ายๆเลยอยู่กับกูไหม
อะ
อยู่กับกูไหม กูมีสล็อตว่างอยู่
ลุง ลุงเอาคำตอบตอนนี้เลยเหรอ
น่ากูถามมึงเฉยๆอะ
หมายถึงเอาคำตอบตอนนี้เลยไหม
อ่า
อยากอยู่
แล้วไงต่อ
มันก็ คนเก่าๆทางนั้นเนาะ
แต่กู
ไอ้นะมึงพูดอะไรวะไอ้ยะ
อะไรนะ
มึงพูดว่าอะไรอ่ะมันเสียงมันขาด
มึงพูดอะไรอ่ะ
พอดีไม่มี replay ว่ะ
พี่อะไรมึงเนี่ยมึงแย้งนะพี่มึงทำเสียงรอดทำพี่อะไรเนี่ย
เออมึงคุยกับกู
ไม่ใช่ไม่มี replay ไง
ไม่กูถามว่ามึงอาจจะอยู่ไหม
เออ
ผมเสียตังค์แล้วป่ะวะ
พี่อะไรมึงอะ
แล้วมึง
มึง
ไม่ผมไม่มีตังค์ไงผมไม่มีตังค์
เฮี้ยอะไรของมึงมึงมึง ไม่มึงหลอนเฮี้ยอะไรมึงหลอนอะไรมึงจะมาอยู่กับกูมึงจะเสียเฮี้ยอะไรมึงคิดว่ากูเป็นคนที่เอาตังค์มึงไงเงินมึงมีเท่าไหร่
เดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อมีค่าเข้าแคนอะไรอย่างงี้
เข้าเข้าแคนมึงไปสมัยไหน
ต้องแค่เหี้ย
มึงสมัยไหนของมึงอะเข้าแคนมึงอะไอ้เหี้ย เอาง่ายๆว่าตอนนี้มึงกลัวเสียตังค์ใช่ไหม
ไอ้ก็มีอยู่ตังค์อ่ะ
มีเท่าไหร่
คุณจะเอาเอาจะเอาเท่าไหร่
ไม่มึงอะมีเท่าไหร่
มีสามหมื่นแปด
โอ้โหทุย กูจะเอาสามหมื่นมึงไง
อย่าอย่าหมิ่นเงินน้อยนะ
ไม่แล้วมึงถ้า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 มาอยู่กับกูแล้วน้องๆมึงอะ
วันหนึ่งเราจะต้องใช้มัน ใครอ่ะ
พวกน้องๆมึงอะที่มากับมึงอะ
ก็สงสารอยู่
แล้วมึงจะอยู่ไหมถามว่าอยากอยู่เปล่า ยังไม่ต้องให้คำตอบตอนนี้ก็ได้แค่แบบ
เออบอกบอกว่าอยากอยู่ไงแต่แต่คำตอบยังไม่
เออ
นี่ซื้อตัวให้บุฟฟอน
อืมไม่ซื้ออะไอ้เหี้ยบุฟฟอนอย่าไปเทียบไอ้เหี้ยตำนานมึงอะ
โอ้โห โอ้โห
อย่าไปเทียบกับตำนานไอ้สัตว์มึงอะ โอเค
ขายังเอี่ยมเอี่ยมยังแข็งแข็งอยู่
ถือถือว่ามึงอยากอยู่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากันก็ได้ถ้ามึงพร้อมอะ ไอ้ไลน์ไม่อยู่ไง
ใช่
ไอ้เหี้ยนี่มันหายขี้น้อยใจยังอะ
ดึก ดึกแล้วไง
ไม่ปัญหาขี้น้อยใจยังอะ
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวนี้มันน้อย
รายนั้นรายนั้นต้องรายนั้นต้องดีลไว้ก่อนเลยนะว่าเออเตรียมวุธเมื่อไหร่อะลุง <laughs> เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกต้องแบบดีลไว้ก่อนก่อนเข้าเลยถ้าจะถ้าจะอินไว้เข้ามาต้องแบบคุยไว้ก่อนเลย
เฮ้ยตอนตอนตอนนี้มันเข้ามามันน้อยใจไม่ได้เว้ยมันแบ่งพรรคแบ่งพวกไม่ได้เว้ยเพราะว่าคนใหม่ๆมันเยอะไงเข้าใจปะแต่ก่อนแต่ก่อนก่อนหน้านั้นที่มาตีกันเพราะว่ามันยังมีพวกมันอยู่ไงมันเข้าใจไหม
อ่าอ่า อ่าเอาเข้าใจเข้าใจ
เออตอนนี้มันไม่มีพวกแล้ว
เป็นตัวตัวหลักฟาร์มด้วยอ่าใช่ใช่
แต่แต่ตอนนี้ตอนนี้มันมันเปลี่ยนหัวคนไม่ได้เว้ยตอนเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ค่ากูเยอะค่ากูเยอะไม่ต้องกลัว ถ้าไอ้เฮียนี่ก็มาอยู่ด้วยก็เนี่ยไอ้เฮียเนี่ยข้างมันปะเนี่ย
ข้างไหน
หมายถึงถ้าแบบมันเกิดเหตุการณ์เหมือนครั้งก่อนไงที่กูแบ่งพวกตีไก่ลายอะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ไปกูถามไปเฉยกูถามเฉยมึงรักกูปะเนี่ยมึงรักกูอยู่ปะเนี่ย
อะไรนะ
มึงรักกูอยู่ปะเนี่ย
ลุงและลุงรักผมปะล่ะ
ไอ้กูก็รักมึงเหมือนเดิมแหละ
ลุงไม่ต้องรักผมก็ได้ผมผมรักคนที่เขา เออจริงๆเขาต้องรักคนที่เขารักเราถูกไหม
เออ
อืมแต่เราชอบไปรักคนที่เขาไม่รักเราไง
อ่าแล้วมึงรักกูอยู่ปะล่ะ
ก็รัก
เออก็ดีก็ดีก็ดี
ต้องจะพูดได้ยาวแต่เพี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยแต่ไอชีมันมันอาจจะมาอยู่กับกูนะ
อะ เออมึงเคลียร์เรื่องแบบรักรักครั้งเก่าเสร็จหรือยัง
เหี้ยอะไรวะ
อะไร
ฮะ
อะไรอะไรมึง
เออใช่วะใช่มันปะวะ
อะไรมัน
เออ
ไม่มึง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 พูดเชี่ยอะไรกันเนี่ยกูงง
ไม่มึง
ไม่ผมไอ้เซิร์ฟมึงพูดอะไรของมึง
ไม่มึงตีมึงทะเลาะกับมันไม่ใช่เหรอ
เออ
แบบแล้วมึงจะคุยกันได้เหรอ
มันนานมาแล้วไง
เออเดี๋ยวไป
อ๋อมันมันมันคือมันมันคืออดีตเนาะมันคืออดีต ก็เดี๋ยวคือตอนเนี้ยในแก๊งอะมันจับคู่แต่งงานกันกูต้องเอามึงอะไปแต่งคู่แต่งงานกับไอชีเพื่อฟาร์มแล้วบัญชีทุกอย่างจะเชื่อมกันมึงรับได้ไหมล่ะข้อเนี้ย
อืม เอ้า อะไรนะ
มึงรับได้หรือเปล่าเพราะว่าแต่ละคู่แต่ละ
ทำอะไรนะ
คิมิโนโตะ
คู่มันแต่งงานกันหมดแล้วไง เพราะว่ากูแก๊งกูไม่มี
แต่งงาน
ใช่แก๊งกูไม่มีกฎว่าห้ามห้ามคบผู้หญิงมึงมึงก็รู้ใช่ไหมล่ะแก๊งกูมีกฎอ่ะกูก็เลยจับแก๊งกูแต่งงานกันหมดเลยเพื่อไม่ให้
เออ เออ ใช่
ผู้ชายกับผู้ชายแต่งกันเนี่ยนะ
มีผู้หญิง
เออ
ใช่เอาแล้วมันผิด
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
ที่อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
เออติดที่อะไรไอจีมึงคิดเรือล่มในในหนองทองจะไปไหนเสีย
เออ มึงลองดูมึงลองดูมึงลองดู
พี่โดก็เปลี่ยนไปแล้วมึงดูเดไม่ชอบผู้หญิงแล้ว
เออ เฮ้ยพี่โนพี่โนขอขอขอไอ้นี่ก่อนทรัพย์สมบัติกำลังมาพี่
อุ้ยอุ้ย ตัวสวย
ใช่เหรอ
เรื่องเงินเรื่องใหญ่เอาโทรศัพท์หน่อยโทรศัพท์หน่อยหนึ่งหนึ่งหก
ฮะ ฮะ
มึงรับได้ป่ะกฎข้อเนี้ย อันนี้กูบอกกฎไว้ก่อนไง
หนึ่งหนึ่งหก
แล้วลุงแล้วลุงแต่งกับใครอ่ะ
กูแต่ไก่หน่วย
อ๋อแต่งไปแล้ว
อืม
ได้เซิร์กอ่ะ
ไอเซิร์กแต่ไก่แจ็ค
โอ้โหนี่พูดจริงป่ะเนี่ย
อ้าวกูจะปั่นมึงทำเหี้ยอะไรล่ะไอสัตว์
เดี๋ยวจัดงานแต่งเลยพวกเนี้ยเดี๋ยวจัดเลย
ก็แค่แต่งงานมันแค่เป็นพิธีเฉยทะเบียนน่ะเหมือนแบบใบกระดาษกระจอกกระจอก
โอ้โห
เออไม่ผิดผีไม่ผิดผีไม่ให้ผิดผีอยู่ในบ้านนอนห้องเดียวกันมึงโอ้ย
เอง ไม่ผิดผี ใช่
เจ็ดสามแปด
วันไหนมึงเสยใครมั่วไม่ใช่คู่มึงทำไงอ่ะ
เจ็ดสามแปด โอนมา
โอ้โหเหี้ย
มึงเข้าห้องน้ำมึงเสยคนอื่นอ่ะ
นึกว่าโรงเรียนชายล้วน
มึงจะได้รู้ feel แบบอาบน้ำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
โรงเรียนชายล้วน
เออ
เออ
เหี้ยทำมาทำมือคืนดีมึงเสยพี่โนทำไงไอ้เหี้ยมึงต้องแต่งกับไอ้ปคีไว้ก่อนดิไอ้สัตว์ เหี้ย
โอ้โห
พี่โนพี่โนติดสบู่เนี่ยเออ
ใครชนะได้เป็นผัวกูบอกแค่เนี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
โอ้
เจ็ดสามแปดเจ็ดสามแปด
มึงสู้ไม่ได้มึงก็ต้องเป็นเมียกูอะแค่นั้นแหละ
จับพัดจับผู เออ
โอนยังโอนยังเจ็ดสามแปด
เซิร์งกันเองด้วยเหรอ
เดี๋ยวก็อืมลองดู
มันมันมันบอกว่าไม่มีเบอร์ครับ
โอเคนะโอเคว่ามึงโอเคแล้วนะก็มีปัญหามึงก็ต้องรับกฎข้อนี้ให้ได้มึงต้องแข่งกันก่อน
ลุงมรดกเอาไงเนี่ยเราจะไปคุยเรื่องมรดกเลยหรือเปล่าเอาไง
มรดกมาแล้วเหรอโอเคโอเคโอเค
มาแล้วมาแล้วมรดกเคลื่อนที่
โอเค ส่ง
เออ
มาแล้วมาเรื่อง
ส่ง
เออ
ผมโทษ
จดหมายไปกัน
เออเออมึงส่งจดหมายมา
รอรอนกพิราบก่อนตอนนี้นกพิราบป่วย
เออแล้วมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับไข่หวาน
อะหาเงิน
สวัสดีครับ
เอ่อ
ไงลุง
ลุง
พอดีว่าลุง
เออ สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ เอ้ยเอามามา
นี่ปะ
เอามามามาสั่งมา
อ๋อโอเคคือเนี่ยลุงผมอะเขาคุยกับเบอร์เกอร์ควีนไปแล้วเรื่องมรดกอะไร
ใช่
ขอบคุณครับ
สักอย่างหนึ่งอะ ไม่ทราบว่าไข่หวานพอจะได้ยินเรื่องนี้
เออพี่ชายชนรถผม
มีแท็กไข่หวานมีแท็กของเบอร์เกอร์กูจะเอาแท็ก
บ้างปะ มีแท็กของเบอร์เกอร์
โอเคพี่
หนึ่งคัน อยู่กับไข่หวานป่ะครับ ไม่ได้อยู่อ้าว
อยู่อยู่
ลุงลุงไปรับต่อ
โกหก โกหก
เอาอยู่อยู่อยู่โกหกโกหกอันนี้เจ้าตัวเจ้าตัวเจ้าตัว อ้าว ไม่อยู่เขายืนยันว่าไม่อยู่
อยู่แล้วอยู่ใครอ่ะอยู่กับเบอร์เกอร์อยู่กับไข่หวานอ่ะ
เขาบอกว่าไม่อยู่กับเบอร์เกอร์ก็อยู่กับไข่หวาน
เลขเจ็ดศูนย์ห้าเอ้ยใจเย็นไอ้น้อง เจ็ดศูนย์ห้าเอ้ยอย่าต่อย เพชรเพชร
ลุง ลุงแม็กครับ
ให้ใครอะครับให้ใครอะ
ลุง
ว่าไง
เออ จี ที โอ เมื่อไหร่จะจูนได้อะลุง
อ้าว
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าจูนนี่มันกี่บาทได้ลุงถ้าแบบมันจูนได้อะ
ถ้ารวมกล่องด้วยประมาณแปดแสน
แปดแสนเหรอ
เออ
โอเคลุงเดี๋ยวผมเก็บตังค์รอเลย
เออ
มามาทำกับช่างแม็กโมดิฟาย
โอเคได้ได้ได้
ชิมหายการช่างไหมลุง
ฮะ
ช่างแม็กโมดิฟายชิมหายการช่างหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้เซิร์กไอ้เหี้ยมันหมิ่นกูไอ้สัตว์เอาไงดีวะ
เออไม่หมิ่นนะผมผมไม่หมิ่นนะผมไม่หมิ่นลุงครับผมไม่หมิ่น
เฮ้ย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  เอ้ลูกศิษย์จันเคนะมึงพูดใจดีนะบ๊อบคาลิฟามึงเนี่ย
อ๋ออ๋อ
อ่ะฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ว่าไงไอ้หนุ่ม
มีกล่องซ่อมให้ผมไหมครับ
ไม่มีมีแต่ส้นตีนเอาไหม
เออลุงใจเย็นลุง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 ใจเย็นลุงลุง
อ๋อไม่ไม่ไม่เอาครับไม่เอา
เห็นหน้า
ใจเย็นลุง
เออเออ
ลุงกูเป็นไอ้นี่เนี่ย
ลุงใจเย็นลุง
มึงเห็นหน้ากูเป็นอะไรเนี่ยตอนเนี้ยที่ที่เบิกของของไอ้สัตว์
ลุงก็ ลุงลุงก็ ลุง ลุงลุงก็ใจร้อนเกินลุง ใจร่มร่มลุงใจร่มร่ม
เจอกูนี่ขอทุกอย่าง
ฮัลโหลฮัลโหลมานี่มา
ใจใจ ใจร่มร่มฮิตลุงเอ้ย ไปแล้วลุง
ลุงเขาบอกว่าไม่อยู่เขาให้เบอร์เกอร์ไปแล้ว
คนหนึ่ง
เบอร์เกอร์จำได้หรือเปล่าเบอร์เกอร์ให้ใคร
ฮัลโหล
แม่ผมไม่ค่อยขี้ลืมเลยบอกให้
แท็กอยู่กับคนชื่อแซกไอ้สัตว์เตะเซิร์ก
แซกโอเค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 
ก็ได้น้องมึงจะตบทำไมตรงนี้
ลุงแล้วลุงไม่มีแท็กเหรอตอนเนี้ยลุงมีไม่ใช่เหรอแท็กสีฟ้า
กูเบอร์เกอร์กูกูจะเอาแท็กมาดูแลไงเบอร์เกอร์บอกให้กูมาดูแลเพราะว่ารถกู
อ๋อ
ฮัลโหล
นะคันนั้นเป็นคนจูนแล้วมันต้องดูเครื่องตลอดเวลาด้วย
อะ ฮัลโหลใครหวานมีเบอร์แซกป่ะคนชื่อแซกอะ แซกขอขอเบอร์หน่อยครับ
ลุงผมผมไปทำงานก่อนนะ
เออกูไปด้วยไป
ขับรถดีๆนะ
อ่า
เออกูไปด้วยไอ้สัตว์ไปกับมึงเลยไปไอ้ไอ้
เอาไปไหนอะ
เนี่ยไปเนี่ยไปวิวมึงเนี่ยไปดิ
เซิร์กไป ไปไป
ไม่ขุดหินนะนะมันนาน
มึงก็ทำงานดิ เออมึงก็ทำงานแทนกันมาไปดิเออ
ไปไปเออเออไปดิ
มึงอยากทำอะไรอ่ะกูให้มึงเลย
มีบัตรทำงานยังอะ
Streamer ที่ฉันได้แก่
โอ้โหมึงคิดว่ากูคือใครไอ้เหี้ย มึงถามคน
ไม่มีบัตรทำงานยังแล้วช่วยขุดด้วย
มึง มึงขยันเนาะช่วงนี้กูเห็นมึงแบบนอนเช้าทุกวันเลยนะ
เออ
พูดไป
จีมึงเลิกเป็นเด็กเหี้ยแล้วเหรอ
เออเอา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 
มึงกลับใจแล้วเหรอ
ครับ
เอาดิเอาไปดิเอาดิกูรอเอาดิ
โอ้โห
เออไม่ยอมแล้วนะถ้าเป็นมึงคนเก่านี่ไม่ได้แล้ว
ครับ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอก่อนรอกูก่อน
นะอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย
รออะไร
เราอะไรเราอะไรมึงเอามาเลยอ่ะ
แต่เราเราไม่รู้เราไม่รู้จักเขาไงเขาเอาเอา
มึงขับรถเที่ยอะไรของมึงอะไอสัตว์เลนขวา
ไม่เราไม่รู้จักเขาไงเขามี มีดมีปืนเปล่าเราก็ไม่รู้
มึงมีแค่หมัดนะเนี่ยถ้ามึงเป็นแตะก่อนนี่มึงเอาหมดแล้วนะไอ้เหี้ย
เอ้า เออ มึงเอาหมดแล้วใครชนสามล้อมึงอะ อะไรของมึงเนี่ย
ใจเย็น
มึงไม่หาปล้นคนอะไรวะไอ้เหี้ยมาทำงานเอาเหี้ยอะไรสัตว์
ไม่ให้ผมเอาอะไรไปปล้นเขาอ่ะ
ค้อนไงค้อนแสนเดียวเอง
โอ้โห สภาพ
เอาล่ะกู
เฮ้ยเอาชื่อเสียงมึงไง
กูกูหาค้อนให้มึงได้นะมึงทำมึงยาวอ่ะ
ตังอะตัง
กูมีกูมี
ไม่คือซื้อค้อนแล้วผมเอาค้อนไปปล้นเนี่ยนะ
เออ
แล้วเขามีมีดแทงสวนมาทำไงอะ
ฮัลโหลฮัลโหลไขหวาน
มึงก็สู้มันดิ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ อ๋อโอเคแซคใช่ไหมครับ เอ่อพอดีว่าผมจะเอามรดกของแม่ผมคืนนะครับ
เออบอกมึงมึงเป็นลูกไม่ไม่ไม่ต้องเป็นลูกบอกมึงมึง
แล้วลุงลุง อ่าไม่ใช่ผมเป็นลูกอะครับแล้วทีนี้เขาเหมือนเขาจะบินไปไม่กลับเลยครับ
กลับกลับกลับไอ้เหี้ยกลับ
อ๋ออ๋อเขาบินไปครับแต่เขาเขาอาจจะกลับมาในวันข้างหน้าไกลๆโพ้นครับ
ใช่เพราะว่าผมต้องมาดูแลรถของแม่ผม
ก็ ใช่ แต่ผมนี่ผมคุย ใช่ผมคุยกับเขาแล้วครับคุยกับนางแล้วครับเรื่องเรื่องเรื่องแท็กเนี่ย
ใช่
อ่าอยู่อยู่ไหนครับมาส่งมาส่งที่คุณแรกได้ไหมครับ
แล้วก็ แล้วก็เงินด้วยสิบล้านที่แม่ฝากไว้ให้ผม
ใช่ครับ แล้วก็เงินเงินเงินสิบล้านด้วยครับที่แม่ฝากไว้อ๋ออ๋อจำไม่ได้เออสี่ล้านห้าครับ
ใช่สิล้านห้า
โอเคครับเจอกันที่คุณแรกนะครับ
เฮ้ยเขาให้เหรอไอ้เซิร์ฟ
โอเคนี่คือเอาเอาเงินเอาเงินมาให้ด้วยใช่ไหมใช่ไหมครับ เอาเงินแจกเอาเงินแจกโอ้โอเค
เฮ้ยมีพอสไงไอ้เซิร์ฟเฮ้ยแต่เขาใช้อุ้มอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาใช้อุ้มอยู่เขาใช้อุ้มอยู่
อ่า โอเคครับโอเคครับคุณแรกนะครับครับผม
ไม่ไม่ถ้าเขาถ้าเขาหยุด
คุณ คุณแรกครับ
ถ้าเขาหยุดตีกันเดี๋ยวเราไปเอาพอสไป
อ่าครับ
แล้วก็เอาบ้านไปด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปอยู่กันสองคนก็ได้ไอ้สัตว์
เออ เออเออไอ้หมดห้องห้องแถวห้องพักมีเปล่า
เอ้ยเหี้ยห้องพัก
อ่ะเออเรื่องห้องพงห้องพักอ่ะมีหรือเปล่า
เฮ้ยเหี้ยใช่ใช่เขามีเยอะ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 เดี๋ยวรอมันมาเดี๋ยวรอมันมารอมันมารอมันมามันต้องคุยกับกู
เออมันเข้ามา เออ เอาให้หมดเอาให้หมดแล้วปล่อยเช่าลุงเริ่มถึง
เออไอ้เหี้ยเรารวยเรารวยเรารวยไอ้สัตว์เรารวย
จะถึงประมูลแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยจีกูมีห้องพักนะมึงจะเอาเปล่า
อะ
กูมีห้องพักนะ
ห้องพักคืออะไร
มึงไม่อพาร์ตเมนต์ไงให้มึงนอนไงโง่
ไว้มึงนอนอ่ะ
ทำอะไรได้บ้างอะ
ก็นอนเปลี่ยนชุดอาบน้ำไงฟรี
ขายอีกแกดิ
ขายมึงต้องไปเต้นเต้นให้กูก่อนอ่ะกูเปิดบาร์ไว้ตอนนี้กูเปิดผับ
โธ่ คือไปเต้นเพื่อห้องพัก
ใช่ ก็เต้นทำงานไงมึงจะเอาว่า
มันมันทำอะไรได้บ้างอะลุงบอกกันดิ
ก็นอนดูหนังได้นอนฟรีอ่ะ
แบบใช้ได้ตลอดเลยป่ะหรือว่ารายวันเนี่ย
ใช้ได้ตลอดเลย
เก็บของเก็บอะไรได้ไหม
ได้มั้ง ต้องมีเลตู้เลเบลอยู่มั้งไม่รู้อ่ะ เอ้ยมึงไปอยู่กับไอเฉินก็ได้ห้องไอเฉินว่างห้องนึงอ่ะ
โอ้ย
งั้นมึงไปอยู่กับไอเฉินแล้วกัน
แหม ถ้าผมไม่อยู่ไงตอนนี้ผมไม่ต้องอยู่
เดี๋ยวไอเฉินมันก็มาแล้วตอนนี้มันติดธุระไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอากุญแจให้เลยเพราะตอนนี้ยังมีห้องว่างตอนแรกกูจะให้โทนี่ไงแต่โทนี่ก็ไม่ค่อยเข้ามาไอเกียร์ก็ไม่อยู่
นอนในรถนอนในรถไปก่อน
ก็เดี๋ยวเอามึงไปอยู่กับไอเฉินก่อนแล้วกัน
เออดี
เออเดี๋ยวกูบอกพระเจ้าแป๊บ
โหเอาจริงด้วย
มึงเรียกอะไรอ่ะ
จริงเหรอเนี่ย
อ่ะ มึงจะอยู่ปะเนี่ยอ่ะงั้นไม่ต้องก็ได้ไอ้เหี้ยถ้าอย่างนั้นอะ
แล้วให้ผมให้ผมอยู่กับใคร
ก็อยู่กับไอ้เฉินไงไอ้เหี้ย
นี่พูดพูดจริงปะเนี่ย
มึงดูมึนนะ
เอ้าไอ้สัตว์แล้วกูจะตอแหลทำเหี้ยอะไรเรา
มึงดูมึนๆนะไอ้จีมึงรู้เรื่องอะไรเนี่ย
เอาสองสองห้าแปดสองห้าแปด
เดี๋ยวนึงมึงต้องเสียตังค์อ่ะห้าหมื่นอ่ะไปเกไปหามาก่อนห้าหมื่นกูไม่ก็ไม่มีตังค์เหมือนกันตอนเนี้ยมีถึงห้าหมื่นไปละ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
มึงพักก็แบบ
มีพอดีเลย
<laughs>
อ้าวไม่ลุงแต่ถ้ามันมาอยู่ในในแก๊งมันก็ไม่ต้องมีห้องพักดิ
ไม่แต่ตอนนี้มันยังอยู่ไม่ได้ไงมันยังไม่ได้ตัดสินใจเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันให้มันอยู่ห้องพักก่อน
อ๋อ
โอ้เฮ้ย
อ๋อคือมึงยังรับไอ้ผักชีไม่ได้ที่จะเสย
เอาไม่รู้ตอนไหน
ไม่ใช่คือ
กัน
เฮ้ยไอ
ตอนเนี้ยมีห้าหมื่นสามซื้อ
ไอ้ทางนี้อยู่ปะ
อยู่ครับพี่
กุญแจห้องไปคือตังค์หมดเลยนะ
เอามามาหาพี่หน่อย
เลข
นะมึงก็เนี่ยมึงก็จด
หนึ่งเก้าสอง
ทะเบียนสมรสกับไอ้ไอ้ผักไง
ใช่
เออแค่นั้นมึง
เฮ้อ
มึงกลัวอะไรเสยกันแค่นี้
ก็นิดหน่อยไอ้เหี้ย
ดีคืนดีอย่างเงี้ยเออ
เนี่ยตอนแรกบอกห้องฟรีห้องมันขึ้นราคาแล้วไง
มึงรู้ไหม จาก มึงรู้ปะ จากศัตรูที่เกลียดจะกลายเป็นศัตรูที่รักมึงจำคำนี้ไว้เว้ย
เออ
หรอ
เออ
ใครจะรู้วันหนึ่งมึงอาจจะตายแทน
มีอะไร
อ่า
เอ้า
อพาร์ตเมนต์ของกูอ่ะตอนนี้มันมีแค่เฉินอยู่ถูกต้องไหม
ถูกต้องพี่
อ่ะกูก็เลยจะเอามาให้ไอจี
อ๋อ
อยู่คู่กับไอเฉิน
ห้าหมื่นเลขสี่เจ็ด
อ่ะ
ฮะเฮียอะไรก็กูบอกมึงอยู่แล้วห้าหมื่นมึงยังงงเลย
เอาบัญชีไว้ก่อนได้ป่ะเอาเซ็นไว้ก่อน
เซ็นไม่ได้ต้องจ่ายเลยมึงอยากนอนไหมล่ะเดี๋ยวพาไปเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยนอนโรงพยาบาลดีอยู่แล้วนะเนี่ยลุง
มัน
ไม่อ่ะนอนโรงพยาบาลมึงเสียตังค์พันห้าพันหนึ่งแต่อันนี้ฟรีฟรี
นี่นอนฟรีว่างั้นเถอะ
ใช่เดี๋ยวพาไปดูเสียตังค์มาดิเร็วๆพระเจ้าไม่ว่างเยอะ
โอ้โห
ว่า
อ่ะกระเป๋าเลย
เลขสี่สิบเจ็ด
เสียค่าธรรมเนียมไหมโอนอ่ะ
ไม่เสีย
ก็ห้าหมื่นนี่ไง
ห้าหมื่น
อ๋อโอนไปแล้ว
เดี๋ยวมา
ไอ้เหี้ยมันมีใจให้เฉินอยู่นะเว้ยมันมีใจให้เฉินอยู่ไอ้สัตว์เนี้ย
มึงจะบอกแล้ว
อ๋อผมจะโทรไปนี่เฉยพี่
มึงทำงานทั้งวันทั้งคืนมึงได้ห้าหมื่นไอจี
จะโทรไป happy birthday พี่ชายแต่พี่หลับก่อนนะตอนประมาณเจ็ดโมงเช้า
อะไรนะ
มึงทำงานทั้งวันทั้งคืนคือมึงเก็บเงินได้ห้าหมื่นนี่คือ
จะโทรไป happy
ทั้งวันที่อะไร สามวันแล้วห้าหมื่นอ่ะ
happy birthday พี่ ช่วย happy birthday happy birthday พี่สวดย้อนหลังนะครับผม
มึงมึงไม่ไปตกปงตกปลาเขาบอกว่าตกปลามันรวย เขาทำรอบละหมื่นกันมึงทำยี่อะไรเนี่ยสามวันห้าหมื่นบ้าปะเนี่ย
ทำอะไร ไม่ใช่มันนานเว้ยเราเบื่อมันเบื่อไงคือยืนขุดอันเนี้ยมันแป๊บเดียวไง
ได้ได้พี่ได้เลย
เวลาหกเจ็ดพัน
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ่า
ไหนกุญแจอะเฮ้ย
อยู่ในตัวมึงเลย
เอ้าลุง ไม่มีกุญแจผีปะเนี่ย
ไม่มันไม่มันไม่ใช่กุญแจผีมันเป็นระบบแบบอัตโนมือ
อ๋อคือเซ็นเซอร์สแกน
อ่าสแกนม่านตาเออเออ
ใช่ใช่
หน้า
สแกนม่านตาสแกนม่านตามึงไปได้เลย
อ๋อ ไปไปดูบ้านเลยไหมอ่ะ อ๋อ
รอลุงก่อนไม่รอรอของก่อนเขาเอาของมาส่ง
ใครวะ
รอรอมาดกแม่กูอยู่
อุ้ยโทษครับ
โอ้โหนี่ถ้าคนเยอะนี่ กวาดเรียบเลยนะเนี่ยขับแบบเนี้ย
ขอโทษนะขอโทษขอโทษครับ
มึงก็ทำงานต่อมึงไม่ทำงานแล้วเหรอ
รถใครอะครับ
เอา ก็มึงบอกจะไปดูบ้าน
คันนั้นอะ รถใครอะ
เอาโลอ๋อนี่ไงมาแล้วใช่ไหมครับถึงแล้วใช่ไหมครับโอเคครับ ครับผมถึงแล้วยังครับ ฮัลโหลครับ โอ้ยเขามาเยอะจังอะลุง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือไปไปยืนรอหลังรถเลยนะ
ฮัลโหลครับ
ดูนะพี่ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมก็คิดแต่หกหก
ไม่หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกโอเคได้ครับโอ้โหดีนะยังมีคนเขา
อ้าวเหรอ ไม่ใช่หกหกหก เออดีนะคุยง่าย
เช็คเช็ครถก่อนเช็ครถก่อนถูกคันไหม
เออ ใช่ครับใช่ครับโอ้โหดีนะเขายังบอกว่าอุ้ยเขาเป็นคนดีเนี่ยเขาเงียบไปนี่เขาได้เลยเนี่ย
ทะเบียนอะไรครับ ใช่ก็คือถ้า ใช่เราไม่เห็นหน้าด้วย
ใช่ครับคนดีครับคนดี
เป็นผมเป็นผมผมวิ่งแล้วอ่ะเป็นผมอ่ะ
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด ลุง เออ จะขายก็หายลุง
ครับ
แป๊บนึงนะแกมือแบบมือยาวนานเลยอะ
ครับผม
แล้วเขาได้บอกครับเขาไปไหนอะ รู้ป่ะครับว่าเขาเขาเบอร์เกอร์อะครับ
ใครครับ ก็ <laughs> ก็ยังไม่ได้บอกผมเลย
อ๋อ ตอนนี้ใครใครเป็นคนนำอะครับ
ตอนนี้ก็ยังยังไม่มีครับ
โห
ยังคิดอยู่ว่าจะให้ใครคนนำ
เออ ยุคเจแฟงหรือเปล่า
<laughs>
เจแฟงนี่พอไหวไหมถ้าสมมติว่าเป็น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 ไปตามเจแฟงอะครับ
ผมก็ยังต้องต้องคิดก่อนอะ
ไหวไหม
<laughs> ผมก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันน่ะ แต่ละคนก็มีปัญหา
โอ้ โอ้แต่แก๊งวินมีเท่านี้เองเหรอครับ
<laughs> ครับ มีไม่ค่อยเยอะ
โอ้ย หลับแล้ว หลับแล้ว ไอจีแล้วมึงทำงานคนเดียวเหรอตอนเนี้ย ฮะไอจี
อะไรนะ
มึงอยู่คนเดียวเลยเหรอมึงทำงานคนเดียวเลยเหรอ
เออตอนหัวค่ำมันจะมีคนอื่นไง
แล้วไอโคอ่ะแบบไอพวกไอโคไอเพื่อนมึงอ่ะมัน
แต่ตอนนี้ไม่มี ไปไปแล้ว ไมโครมันเล่นบาคาร่าแล้วมันรวยมันมันเลยไม่ต้อง
มันมาด้วยเหรอ
มา
ทำงานไง
มันมาด้วยเหรอ
ละมาละ
เออมา
สวัสดีครับลุง
อ๋อ
สวัสดีครับหนึ่งเก้าสองครับ
อ่าได้แล้วลุงเดี๋ยวมาเรื่องลุงเรื่องอะไรนะ
หนึ่งเก้าสอง ต่อไปนี้แก๊งควีนทุกคนนะฮะจะตู่อยู่ใต้ภายอำนาจของผมมีเงินเท่าไหร่ส่งเงินมาให้ผมมีรถอะไรส่งมาให้ผมหมดสมบัติของเบอร์เกอร์คือสมบัติของผมจงจำไว้
โอเค
ครับ
ผมยึดอำนาจแล้ว
เทคโอเวอร์
เพราะว่าทายาทของเบอร์เกอร์อยู่ข้างๆผม แล้วผมก็เป็น ลุงของมันซึ่งผมมีอภิสิทธิ์ที่สุด
ผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะให้แล้วลุงเงินผมก็ไม่มีแล้วอะ
ใช่ไหมเซิร์ก
รถผมก็นั่นแหละอย่างที่
ไม่มึงมีกันยี่สิบล้านไม่ใช่หรอ
เกลี้ยงเกลี้ยงตับ
แล้วมันหายไปไหนหมดอ่ะ
ลุง <laughs> ผมใช้ทรัพยากรตีเขาไปเยอะมากเลยอะ คือผมยังยังติดหนี้เงินแดงอะแก๊งอื่นอยู่เลยอะตอนเนี้ย
ใช่หรอ
ผมมีนะลุงใช่
แล้วแล้วลูกกูต้องไปใช้หนี้ปะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่และและไอไอ
ตอนนี้
เออว่า
ไอเซิร์ฟมันต้องใช้
สินเชื่อจะมาตกมาถึงทายาทปะเนี่ยอะสินเชื่อพวกสินเชื่อ
ใช้หนี้ปะเนี่ย
ผมไม่รับนะผมไม่ได้ค้ำนะ
ตอนนี้ตอนนี้แก๊งเรามีแต่หนี้ใช่ไหมตอนเนี้ย
แบบ
แก๊งเรามีแต่หนี้เลยนี่หว่าชิบหายแล้ว
ผมอยากจะร้องไห้
ไม่เป็นไรถ้าเขาเอามรดกไปจะได้หนี้ไง
บอกลุงอย่างนี้คนเป็นคนเอารถไปเป็นลุงนะครับบอกฝากบอกธนาคารด้วยนะ
เอาแล้วแล้วแล้วยี่แล้วแล้วเงินยี่สิบล้านมันหายไปไหนอะตอนแรกเบอร์เกอร์ประมูลบ้านไปเจ็ดล้านใช่ไหม
ผมผมไม่ผมไม่เกี่ยวนะ
ลุง
เอามันมียี่สิบล้านน่ะไอ้เฮียแล้วมันหายไปไหน
ไม่ถึงลุง ไม่ถึงไม่ถึงลุงคือแบบแทบไม่มีแล้วอะ
ไม่ถึงเฮียอะไรตอนนั้นประมูลประมูลแข่งกับกูยี่สิบหกล้านกูจำได้
หมดแล้วลุงหมดแล้วครับ
ใช่ป่ะ โอ้โหแล้ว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 พองแล้วพอสอะ
โอ้โหนั่นแหละรถนี่แบบเกลี้ยงเหมือนกันครับลุง
แล้วไปอยู่ไหน
ผมเหลือแต่แค่นั่นแหละ รถโลนิดหน่อยเอง
อ่าโอเคเดี๋ยวเอาเอางี้พวกมึงขึ้นตรงกับกูแล้วกันนะกับหลานกูเนี่ยเอาเป็นว่าหลานกูคือหัวหน้า อยากได้อะไรไหมไอ้หลานรัก มึงต้องไปสั่งงานฟาร์มเหล็กวันละสามร้อยให้หลานกูเพราะหลานคือหลานกูคือหัวหน้าละ ตอนนี้พวกมึงต้องส่งงานหลานกูเหล็กวันละสามร้อย โอเคป่ะ
แล้ว ผมผมถามลุงถ้าเกิดว่าเซิร์ชเขาคุมแก๊งผมเขาช่วยผมได้ไหม
เซิร์กไปไปดิมึงไปเราไปคุยดิเราไปคุยดิ
พวกผมเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย
อ่ะ หมายถึงว่าคุยอะไรให้ผมดูแลเจ็ดชีวิตที่เหลือนะ แค่สภาพชีวิตผมก็ยังจะเอาไม่รอดเลยจะไปดูแลอีกหกชีวิต คิดคิดคิดก่อนไหมครับ คิดคิดเรื่องนิดนึงก่อน ก็จะภาระมากกว่าแล้วถ้าเอาผมไปเนี่ย
เอาไว้มึงจบกับกับแก๊งนั้นก่อนแล้วกันแล้วมึงค่อยมาคุยกับกูโอเคปะล่ะ
ได้ครับลุงได้ครับ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกูจะให้หลานเป็นคนคุมกูแล้วให้กูเป็นคนคุมพวกมึงแล้วกัน
ผมนั่นแหละ สมบัติตอนนี้นั่นแหละผมก็นั่นแหละมีแค่แท็กที่ให้ได้แล้ว <laughs> ส่วนตัวหมดแล้วครับผม
โอเคโอเค โอเคได้เลย
เอ็มเจ
เดี๋ยวเจอกัน
ครับผม
เอ็มเจปะเนี่ย
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมึงแค่มองดู Be me get out.